สวัสดีครับ เอฟ ซี บาวีครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับอ่า
บ ครับพระเอกผมครับ เลิงนกทายโสธรครับ
พระเอกหนังโป๊
นี่แหละครับ
แม่นบ่
ดูได้ชกช่องทางนะครับ
พระเอกหนังโป๊
สตอรี่เรียว ติ๊กต็อกแล้วก็ YouTube ครับ
ปาด
อดีตแกเคยรักสาวอุบลครับ แต่คนยโสนะครับ ใครคนยโสก็ขอเสียงหน่อยนะครับ
น่า
แล้วก็คนอุบลด้วยครับ วาซาน เมื่อมองฟ้ามน คิดถึง
เฮ้ยเพลงเก่าอีก
อุบลบ้านแฟ
ติด
น
ติดลิขสิทธิ์ด้วยเหรอ
บ่พบแม่ตาซ้อนเลนบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งดน
เพลงเก่าติดลิขสิทธิ์ด้วย
คิดฮอดทวนหัวแม่พุ่มดอกบัวเมืองอุบล
โอ้
แห่เทียนพรรษานัดเจอหน้ามนแต่สาวอุบล ก็เงียบหาย ห่างไกลขวัญอ่อนบ่าวยโสธร
เอาอะไรเลยเอาเลยครับเรียกเอาเลย
โศกสัน โอ้สาวเมืองดอกบัวบานยำร่างห่างกัน
เออได้เขาได้เขาคลิปพร้อม
ที่แส นหวั่นไหว สวนพญาแทน
ดังเลยเจ้าหวาน
แห่บั้งไฟแสนครับพี่ชายเจ้าลืมแล้วบ่แม่ชอบพักใส ความหวังบั้งไฟ ยโสธร แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเดือและหาดสวนยาล่องเรือละมูลชมคูนเหลืองอ่อน พาเธอเที่ยวแทนพาแต้มโขงเจียมเขื่อนสุรินทร เคยได้พาโฉมผ่อนดูโค้งชี้ปูนเชื่อมมูลสีคราม เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงอุบลยิ่งเรือ จนพ้นพรรษาแข่งเรือบ่เห็นหน้าแฟนพี่แสนวาบวาม กลับมายโส มานั่งโศกา อยู่หน้าธรรม
เพลงเขา
เมื่อมองท้องฟ้ามองมนครวญครางคิดถึงโฉมงามเมืองดอกบัว
เดี๋ยวเงินถ่ายคลิปแน่ว่ะ
วาซา นครับ
ก็ได้อยู่บาทเดียวก็ได้เงินเดียวเลย
ลูกค้าเอาหนุนพอดีครับขอบคุณครับลูกค้าครับ
เออตรงนั้นนี่ได้ไหม
ครับใครรู้ใครรู้จักทักมานะครับ บาวีนะครับ นี่ก็หนุ่มเลิงนกทายโสธรครับทักมานะครับ ขอบคุณครับเฮงๆครับรายแรกครับ
เฮงเฮงเฮง
ตอนนี้คำคมบ่าววีครับ อยากอ้วกให้กินเหล้า อยากเมาให้กินเบียร์ อยากอ่อนเพลียต้องทำไงครับ ว่าซา ซอย พี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินขวามปลายไผ่ ไผ่จากพ่อของใหญ่ให้ใส่ไว้ขยันเอาเด้อว่าซาน ครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ ที่ดูคลิปครับ ขอบคุณขอบคุณหนุ่มนักนุชายโสธรด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ ดูได้ครับ story Reel TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ จากบ่าววีวาซาน